สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จินนี่จะพาไปเบิ่งอาชีพ อาชีพ เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะพี่น้องจ้า สิพาไปเบิ่งฟาร์มน้อยๆในหมู่บ้านจินนี่เนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเลี้ยงเป็นจั่งใดได้ไข่บ่เป็นตาเลี้ยงบ่เนาะพี่น้องจ้ามีรายได้มาได้ส่ำใดคือแบบไปฟังความรู้พื้นๆเนาะพี่น้องจ้าที่ เพิ่นเลี้ยงตอนเริ่มแรกเลยเอาลงโตราคาไก่พันธุ์ไข่นี่ ตัวราคาจักบาท อ่าเพิ่นลงรอบแรก จักโตกลับไปฟังคำอธิบายของเพิ่นเนาะพี่น้องจ้าที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ประสบการณ์ของเพิ่นจินนี่ก็สิพาไปเบิ่งรายละเอียดฟังนำกันพร้อมๆกันเนาะพี่น้องจ้าไปกันเลยจ้า
เฮ็ดจังซี่ล่ะมันค่อยอันมันมันมันบ่มีพื้นที่หลายแหละมัน
เออ
มันบ่ค่อยได้ย่าง
เออเออ
มันบ่ได้ย่างกันมันบ่กินหลาย
อ
พวกืนี้มันคอกกว้างนี่กินหลายพวกนี้
ม ยี่สิบโตบ่นี่
เนี่ยยี่สิบตัวสองถ้วยยังมาเช้า
โอ
ยังมาแลงกับส้องถ้วยเหลือเห็นบ่พุ่นน่ะ
ไก่ ไก่ไข่เป็นตาเลี้ยงอยู่
อืม มันเหลือเด้
พูดอะมันไข่ในกะละมัง
แล้วบัดนี้
อืม
ไข่คู่ตัวเด้นี่วันนี้นี่มีสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดเลย
เออ เออเออ
พวกนั้นน่ะไข่ยังบ่ครบเด้นี่
ไข่ในกะละมัง เรากะละมัง เอาตัวนั้นมันคือออกมา
บอกก็ตั้งเอามันออกมันบ่สู่หมู่หมู่ไรตรวจมัน
โอ้
เอาพวกคัดไว้ถ้าต้ม
กัดไว้ถ้าต้ม <laughs> มันจิกกัน
นี่เข้าไปเลย
โอ้ยบ่กล้าเข้าไปดอก
บ่
โอ้ย
อยู่นี่ละ
ปาดพู้นน่ะ
อืมอยู่ใน
อันนี้
เกลือ
กะละมัง
จักโต
มันไป
ฮะ
นี่ จักโตนี่
มันเกลือไปนี่
บัว แล้วก็ดีเจียมัน
จับโตควักนี่นะเฮ้ย
ฮะ
จับโตนี่
พวกนี้เหลืออยู่สี่สิบ
โอ้สี่สิบ
ก็เขาจับต้มเรื่อย
โอ้ก็เฮ็ดเอาอั่นเอา
หมูก็จะขอซื้อ
ล้อรถหั้นบ่ให้มันไข่ใส่หั้นบ่
เออแต่แรกมันใครในรอรถบันพอกะละมังไปมันเอาในกะละมังหมดคือตัว
อืม บัดนี้มันไข่ตอนใดนี่ ตอนเช้า
เด้กำลังไข่เด้ตอนเช้าไปหาเที่ยง
นี่มันกำลังถอดไข่
โอ
คันเลื่อยเที่ยงไปแล้วก็บ่ค่อยไข่ดอก
้
อืมก็ฮอกก็เจ็บเลาะเที่ยงเที่ยงนี่บ่
อืม
เก็บเช้าน้ำเก็บเที่ยงน้ำ
เออ เก็บเช้าเก็บเที่ยงนำ
เพราะว่าเขาเขาไปเก็บทีเดียวมันเหยียบไข่เจ้าของแตก
นั่งมันควรคนบ่นี่
อืม
ขึ้นแล้ว
บัดนี้เราเกลือตอนใดเช้าแลงจั่งซี้บ่
เออเช้าแรงเจียสวยๆจักหน่อยแล้วก็เจียค่ำๆ
เกลืออาหารอย่างเดียวบ่ หัวอาหาร
อืมหัวหันอย่างเดียวอย่าไปเจียหลายอย่างเจียหลายอย่างเศร้าไข่ซ้ำ
โอ้ โอ
โอ้มั้นต้องศึกษามันได้นั่น
อืมอืมฟังไว้นี่ล่ะอัดไว้แล้วก็เราก็
อืมบัดนี้ถ้าเขาไปเจีย
ไปฟังนำอันนี้
เขาไปเจี
ใส่ตัว
เพราะเรา
ยหลายๆนี่นี่
น้อยตัวมาใหม่มันซื้อลงไงโอ้หันเดนาง
ซุมนี้บ่
มาใหม่เขาก็ได้สิบมื้อ
โอ้มันก็ลงได้สิบ้ตัวละเท่าไหร่
โอ ซุมนี้ซุมนี้มาใหม่เพิ่งมาใหม่สิ
รุ่นนี้ตัวสองร้อยสิบบาทมันแล้วแต่ฟาร์ม
สองร้อยสิบบาท
อันนี้สองร้อยสิบบาท
อืมแต่ว่าพวกนี้เขาซื้อมาใหม่สองร้อยเศร้ามันแล้วแต่ฟาร์ม
โอ้ อืม
เขาถามไปมันก็ขายสองร้อยเศร้าคือเก่า
โอ้
อันนี้มันขายสองร้อยสิบมาส่งฮอดเฮียนบ่บ่มีมัดจำพวกนี้
อืม
มาเอาฮอดเฮียนมาเอาเงินพร้อม
มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะติ
พวกนี้นี่มัดจำก่อนนี่
บัดนี้มันสิไข่ตอนใดที่เราเอามา
อีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ เราก็เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะติ
อ่าเรียกว่าจังซี่ล่ะ
เดือนหนึ่ง
ครบเดือนหนึ่ง
อืม เขาใส่ลังใส่อันนี้มาให้เราบ่ใส่กล่องใส่นี่มาบ่
เออเขาใส่กล่องมัน
เขาส่งฮอดพี่บ่
มาส่งหน้าบ้านคนนี้แหละ
บ่คันแม่สมมุติว่าอยู่จากชลบุรีมาโคราชเด้อยู่โคราชเขาก็มาส่งเหรอ
อืม
โอ้เขาก็มาพี่แล้วฮอดเฮียนนี่แหละ
อืม
ของข่อยก็มาส่งฮอดเฮียนนี่
อืม
เขามาจากชลบุรีเด้นี่
สั่งเขาจะชลบุรีพู้นติ
นี่เด้เขาใส่กล่องมาให้
เอาเบอร์โทรเลยนะนางติดต่อเขาถามเขาเบิ่ง
เดี๋ยวข่อยส่งเฟซให้ก็ได้เขาอยู่ในเฟซ
บ่มีในเฟซเด้เรามีเฟซกันอยู่หวะ
อืม
เขาก็สมัครเป็นหมู่มันติล่ะ
โอ้ขอหมอกเคแม่อยู่เออเดี๋ยว add ไป เดี๋ยว add ตอนนี้ล่ะเดี๋ยว
อืม
โอ้ยโยสิออกหวะ
หิวข้าวมันโดดสักคนน่ะ
ให้สิเลี้ยงไก่ไข่ละบาดที่นี่มาเบิ่งศึกษาเบิ่ง เอออันนี้หัว
คืออาหารนั่น
อืมคือหัวอาหารเฮานี่ล่ะ
อาหาร คือหัวอาหารหมูแท้เนาะ
อืม
เป็นก้อน
อืม
เออ
เฮาหว่านก่อน
หว่านให้เลย เออ
บ่เฮาหว่านมันเฮาสิเข้าไปในคอกบ่ได้
โอ้หว่านให้มันกินก่อน มันสิรุมเรา
เออ
อืม
<laughs> เด้โอ้ เทเลย โอ้รุมเลย อาชีพใหม่ได้แล้วเด้อบาดที่นี้เด้อ ได้อาชีพใหม่ละไก่คอกนี่จักโตนี่กัด
ฮะ
คอกนี่ซาวสามสิบบ่
พวกนี้สี่สิบ
สี่สิบโอ้คอกใหญ่เราก็ใส่หลายแหน่ สี่สิบโต เออก็เฮ็ดใส่อันอันนี้ให้มันกิน
เขาก็ซื้อแล้วเนาะอันนี้ก็ซื้อไปนำนั่น
หอยต้องลองเต็งแลง เออ
ที่ประกาศมาซื้อ
โอ้ยอยู่พุ่นก็สิมี มีคือกันหั้นล่ะ หม้องเกษตร โอ้นี่เก็บไข่
มันนั่น ตัวไหนมันนั่นนอนมันมันมันนอนแล้วมันลอยออกเนี่ยมันขึ้น
เออ
มันว่ามันอยู่มันสิไข่
อืม อืมอืม เออ โอ้ได้ ไส
ไปเบิ่งดูไข่
อืม
โอ้เด้เก็บไข่ได้สองสี่หกเจ็ดลูก
อืมมันบ่ทันได้ไข่มันกินแล้วมันก็สิไข่
โอ้
กินแล้วตัวของห้างเต็มเลยเนี่ยเข้าไปเที่ยวเดียวสิบตัวก็มี
โอ้
เออ
ถ้าบ่ทันกินบ่เข้าง่ายบ่ไข่
เออ
โอ้
ไข่พร้อมกันก็มี
อืม
ขี่เข้าไปในล้อรถหั้นล่ะติ
เออมันเข้าไปในอะไรตัวจริง
ไข่มันหน่วยใหญ่เลยนะ
เออ โอ้ แน่นอนแน่นอน
อืม
เอาตัวนี้สิได้กินนำหมู่บ่บาดนี้
ไข่แค่
บ่เฮาเกลี่ยทีหลังเอา
โอ้ <laughs>
อันนั้นไข่เฮ็ดเฮ็ดหั่งไว้เลยแม่นบ่
เออเฮ็ดห้างไว้เลยเดี๋ยวเฮาเขาเอาเฟืองไปใส่
มันโตใหญ่อั่นมึงเอามาจากมือก่อนนี่
สิบมื้อ
นางมาลงมาสิบมื้อนึงได้นี่
เออ
ตัวละเท่าใดก็ดิ
ตัวสองร้อยสิบบาท
เออสองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทนี่คอกนี่ ลงใหม่ๆเลยสองร้อยสิบบาท
เราเพิ่งได้อัน
ค่ะเลี้ยงไปอีกเดือนหนึ่งก็สิไข่
เอาเบอร์โทรหมองฟาร์มเขาถามสอบถามเขาว่าเอามาลงจักนี่โตโตละเท่าไหร่รู้ราคาอยู่นี่ไปแล้ว
เออ
จากชลบุรีมาหาโคราชมันก็บ่ไกลอาจจะถูกหยังจังซี่นะ
อืม เออ เราเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคอกเป็นฟาร์มดีก็ได้เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้คือคอกไก่บ้านเรานี่ล่ะเนาะ
เออนี่เด้
เออ
มันบ่มันเอาด่างอันซื้ออันนี้ไปใส่
บ่ต้องมีอิหยังมาอันนั้นเอาอันนี้ใส่ก็ได้เนาะ
มายกค่านะมันมายกค่าเห็นบ่
เออไม้ธรรมดา
ค่าแต่ว่าต้องซื้อมันบ่นี่
โครงหลังคาธรรมดา
ห้าห้าสิบตัว
ไม้
ห้าสิบตัว
ไม้ไผ่ไม้ยูคาเรามีเราก็มาใส่
ถามมา สตาร์ทบ้างห้าสิบตัว
เฮ็ดเป็นคอกไก่ บ่แม่นแต่ไก่ อั่น ไข่เดะ ไก่ตีก็หลาย โอ้ เพิ่นเลี้ยงซุไก่ตั่วหนิ พู้น
ตัวบอกมันมา
ป๊าด มันหลายแท้ไก่ตีก็ดาย เป็นกะคุ โอ้ ก็ได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นครึ่งแผงแล้วบ่นี่เกือบเออ
เครื่องแล้วนี่ พอมันจังหวะมันกินอิ่มมันก็เข้าไปไข่แล้ว
มื้อหนึ่งก็ได้หลาย อืม
อันนั้นก็บ่ทันเริ่มไข่ดอกเขาเก็บซื่อๆ
เออ โอ
ช่วยจะน้อย้ช่วยใครไม่เป็นอาหารแล้ว
เออกินอาหารแล้ว
เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย
เข้าไปไข่เบิดแล้วบัดนี้ มีสามถ้วยคอกนี่
อืม
เออ
แล้วโต
เออ
ก่อนสี่สิบ
มีคอกนี่สี่สิบ
คอกนี่สี่สิบนี่
ตอนแรกเขาเขา
สี่สิบโตมันเสียสามถ้วยนะมันชื่อไว้สามถ้วย
เขาเกลี่ยอยู่
สาม
สี่สิบโตน่ะ
ประมาณ
เออ
บ่
สาม
สี่สิบตัวสามถ้วย
สามถ้วยสามถ้วยกับไก่เฮา
เออ
เขาก็เบิ่งกันเขาเกลี่ยสวยแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้ยามมื้อแลงเขาเกลี่ยค่ำ มันบ่ทันได้อิ่มมันบ่ทันได้ย่อยคักกันว่า
เออ
ทันได้ย่อยคักตื่นมาก็บ่ทันหิวแห้ง
เออ
บ่หิวแห้งมันก็ สามารถ มันก็บ่หิวแห้งมันก็มันห้องห้องก็อิ่มเนาะกินแล้วนอนลงเนาะ
อืมอืม
อืม
บัดนี้ตัวเฮาเกลี่ยสวยบัดนี้ตัวมันสิหิวอีกเทื่อนึงหั่นก็พอดีสิค่ำ
อืม
ถ้าไปเล่นมาเปิดไฟเกียร์ตั้งแต่ตีห้าคือเขาเจ้าหั่น
อืม
เจ้าได้เกียร์สามคาบมื้อนึง
อันนี้มันเกี่ยวจะแค่นี้
เกียร์สองเขาบ่เกียร์สามมื้อนึง
อืม
เมื่อกี้เขาเกียร์สามก็ขาดทุน
อืม
ว่าซื่อขาดทุนเขาเกียร์สาม
<laughs> เกียร์สามขาดทุน
ให้หน่วยใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่าเขาคัดเบอร์บ่ได้เด้
อืม
ของเขาเอาหน่วยใหญ่แต่ว่าเขาคัดเบอร์เด้เขาเกียร์สามเทีย
เออ
อืม
อืม
เขาเปิดไฟเกียร์ตั้งตีสี่ตีห้าแล้วเขามาเกียร์เที่ยงแล้วเขาเกียร์แรง
เออ
อืม
เปิดไฟเกียร์พร้อมมื้อนี้ยามมื้อแลง
อันนี้มึงเลี้ยงอันประมาณเท่าใดค่อยอันนั้น
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งตั้งไว้เลยว่าเดือนหนึ่งค่อยสิไข่
ค่อยไข่
เรานับ
มานี่
อืม
นับตั้งแต่มื้อเราเอาลงเลย
อ่าอ่า
ฮอดเดือนหนึ่งอืม
มันมาฮอดบ้านปุ๊บนับเดือนหนึ่ง
เท่าใดก่อนสองร้อยเก้า
บัดนี้อาหารมันนี่
สองร้อยสิบ
อาหารนี่มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองบ่หรือว่าเบอร์เดียวเลยนี่
มันก็มีคือกัน
บัดนี้เราเอาลงใหม่ใหม่จั่งซั้นเราเอาเบอร์ใดบัดนี้ให้มันกิน
เขาก็เอาเบอร์เบอร์ไก่ ที่แปดเปอร์เซ็นต์ไก่ใหญ่หั่น
ไก่รอ
ไข่ไงเตรียมไข่นะ
โอ้
อืม
โอ้
ไก่รุ่นกลางเขาก็บ่ต้องเอาไก่น้อยเขาก็บ่ต้องเอาเอาไก่นั่นเลย
อืม ไก่ไข่
อืมไก่ไข่
ไก่รอไข่เลย
อืม
ตัวละสองร้อยสิบ
อืม
สิบตัวก็เท่าไหร่
สิบตัวก็สองพันกว่า
สองพันกว่าบาท
อืม
สองสองพันร้อย
สองพันกว่า ถ้าเอาลงถ้าเอาลงร้อยตัวมันก็หมื่นกว่าสองหมื่นนะ
อืม
แต่ว่าใครแนะนำนี่ให้เอาลงหน่อยๆก่อน
อืม
คือเอาของข่อยเอาลงนี่เจ็ดสิบตัวได้ควักนี่ที่แรกกันเจ็ดสิบ
อืม เออ
ไอ้ออกมาญาติไปสิบตัวพอการมาญาติไปห้าตัวไอ้ปั้นเอาไปห้าตัวถ้าบาทดูมาเอาไปสิบตัว
อืม อืม แบ่งไปผู้ละเล็กผู้ละน้อย
มันก็เลยเหลือสี่สิบ
เออ <laughs>
เพราะว่า
บักปั้นก็เลี้ยงน้อยๆมันก็เก็บไข่กินบ่ได้ซื้อเลยนะ
โอ้เออ
เออมันก็เอาน้ำข่อยไปนะหาตัวมันมาได้อยู่มือละหาหน่วยหาหน่วย
เลี้ยงก็ได้กินได้ขายนำเนาะ
เอาไปหาตัวก็ท้าข่อยข่อยสิถามด้วยบัดเนี่ยเอาไปมันได้กำไรบ่หาตัวทั้งค่าเกียร์ค่าหยัง
<laughs> เออ
ข่อยว่าขาดทุน
อืม
แต่ว่าเงินห้าร้อยเงินห้าร้อยนี่นะเจ้าเกียร์นี่หาได้เดือนหนึ่งเด้อหาตัว
เออ
บัดนี้ข่อยถามดูเงินห้าร้อยเจ้าเอาไปซื้อหยังเจ้าจะได้กุ้มเดือน
เออ
กุ้มเดือนว่าเจ้าซื้อกับข้าวให้มันได้กุ้มเดือน
เว้ย เออ
อ่า
มันสิคุ้มเนาะ
เออนั่นแนวแต่ว่าอันนี้ห้าร้อยมันขาดทุนอยู่
เออ อืม
เพราะว่าเจ้าบ่ได้ขายได้มันได้มือละห้าหน่วยเจ้ามือห้าหน่วยเจ้ากินกุ้มเดือนเด้
เออ เออ
เอาห้าหน่วยห้าหน่วยเจ้าบ่กินเจ้าก็ขายที่นั่นบ่ได้คู่มือพร้อมห้าหน่วยสี่หน่วยสามหน่วย
เออ <laughs> เออ ได้ซุมื้อ
อืมแย่ข่อยจนว่าโอ้มันขาดทุนก็จริงอยู่เราไปสิบตัวน่ะ
เออ
ขาดทุนอยู่แต่ว่าเรามีแนวกินคู่มือ
เออ มีไข่กินซุมื้อ
มีแค่กินคู่มือเอาอีกเงินเราว่าเราไปเราพันหนึ่งเนาะต่อเดือนกับบ่บ่พันเนาะอ่าได้เจ็ดแปดร้อยว่าสองสอบเด้สิบตัว
เออ <laughs> เออ บ่ได้ อืม
น่า